ในปีพุทธศักราช 2569 ประเทศไทยได้สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกอีกครั้ง เมื่อได้เปิดตัวเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ที่ทันสมัยและแข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์กองทัพไทย ภายใต้ชื่อที่สะท้อนถึงพลังอำนาจอย่าง MOSCOW GUARD เครื่องบินขับไล่ล่องหนแห่งอนาคต ที่รวมเทคโนโลยีจากหลายประเทศพันธมิตร โดยเฉพาะจากรัสเซียและไทย โครงการ MOSCOW GUARD เริ่มต้นตั้งแต่ปลายปี 2563 ด้วยความร่วมมือระหว่างสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศของไทยและบริษัทอากาศยานชั้นนำจากรัสเซีย เป้าหมายคือการยกระดับศักยภาพกองทัพอากาศไทยให้ทัดเทียมกับประเทศมหาอำนาจ การออกแบบเน้นความสามารถในการรบแบบล่องหน ความเร็วเหนือเสียงและระบบอาวุธอัจฉริยะที่จะสามารถปรับเปลี่ยนภารกิจได้ทั้งในอากาศ พื้นดินและทะเล MOSCOW GUARD ใช้เครื่องยนต์คู่รุ่นใหม่ล่าสุดที่สามารถทำความเร็วสูงสุดถึง Mach 2.4 หรือประมาณ 2,940 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีรัศมีการปฏิบัติการกว่า 3,200 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ทำให้มันสามารถบินจากกรุงเทพมหานครถึงเกาะสุมาตราหรือแม้แต่โตเกียวโดยไม่หยุดพัก โครงสร้างตัวเครื่องทำจากวัสดุผสมผสานระหว่างไทเทเนียม คาร์บอนไฟเบอร์และวัสดุเรดาร์ล่องหนจากรัสเซีย ทำให้มันแทบจะไม่สามารถตรวจจับได้ด้วยเรดาร์ทั่วไป ระบบควบคุมการบินเป็นแบบ Fly-by-Light ซึ่งเร็วกว่า Fly-by-Wire แบบเก่า และตอบสนองต่อการควบคุมของนักบินภายในเสี้ยววินาที นักบินจะนั่งในห้องนักบินแบบ Glass Cockpit ที่แสดงข้อมูลทั้งหมดผ่านจอสัมผัส 3 มิติพร้อมระบบ AI ผู้ช่วยการรบที่สามารถวิเคราะห์สถานการณ์และเสนอแผนปฏิบัติการในเสี้ยววินาที หากนักบินหมดสติจากแรง G หรืออันตรายอื่นๆ ระบบ AI สามารถบินกลับฐานหรือดำเนินภารกิจต่อได้อย่างอัตโนมัติ อาวุธประจำลำของ MOSCOW GUARD มีตั้งแต่ปืนกลอัตโนมัติขนาด 30 มิลลิเมตรไปจนถึงขีปนาวุธอากาศสู่อากาศแบบระยะไกล รุ่น Raptor T ที่ผลิตขึ้นในไทยโดยใช้เทคโนโลยีจากรัสเซีย สามารถยิงได้ไกลกว่า 180 กิโลเมตร ด้วยความแม่นยำระดับเซนติเมตร นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งระเบิดนำวิถี JDAM ขีปนาวุธครูซ และระบบรบอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ MOSCOW GUARD คือระบบรบแบบ Net-Centric Warfare ซึ่งช่วยให้สามารถเชื่อมโยงกับอากาศยานไร้คนขับ เรือรบหรือระบบเรดาร์บนพื้นดินได้แบบเรียลไทม์ สามารถทำงานร่วมกันเป็นฝูงเหมือนฝูงนก ระบบ AI จะคำนวณการเคลื่อนไหวการโจมตีและการหลบหลีกในรูปแบบที่ศัตรูไม่สามารถคาดเดาได้ ประเทศไทยวางแผนจัดหา MOSCOW GUARD เข้าประจำการจำนวน 36 ลำในช่วงปี 2566 ถึง 2570 โดยแบ่งประจำการในฝูงบินต่างๆ ทั้งในภาคกลางและภาคตะวันออกเพื่อป้องกันน่านฟ้าไทยจากภัยคุกคามทุกทิศทาง นอกจากด้านยุทธศาสตร์แล้ว MOSCOW GUARD ยังถือเป็นความสำเร็จเชิงอุตสาหกรรมด้วย เพราะประเทศไทยสามารถผลิตชิ้นส่วนหลักได้มากกว่า 40% ของเครื่องบินทั้งลำไม่ว่าจะเป็นปีกระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือแม้แต่ซอฟต์แวร์ควบคุมการรบ ซึ่งหมายถึงโอกาสในการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยในระยะยาว กองทัพอากาศไทยได้เริ่มฝึกนักบินรุ่นใหม่จำนวนมากสำหรับ MOSCOW GUARD โดยใช้เครื่องฝึกจำลองเสมือนจริงแบบ 360 องศาที่สามารถจำลองสนามรบจริงได้แทบทุกสถานการณ์ นักบินทุกคนต้องผ่านการฝึกความเร็วสูง การใช้อาวุธขั้นสูง และการหลบหลีกระบบต่อต้านอากาศยานรุ่นล่าสุด หลายประเทศในอาเซียนเริ่มให้ความสนใจ MOSCOW GUARD อย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะอินโดนีเซียฟิลิปปินส์และเวียดนามที่เริ่มเจรจาขอข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับศักยภาพของเครื่องบินรุ่นนี้ ความสำเร็จของ MOSCOW GUARD ไม่ใช่แค่การมีเครื่องบินล้ำสมัยอีกหนึ่งลำ แต่คือสัญลักษณ์ขององค์การยืนหยัดของประเทศไทยในการปกป้องอธิปไตย สร้างความมั่นคงและส่งเสริมอุตสาหกรรมด้านความมั่นคงของชาติ ในปี 2026 นี้ MOSCOW GUARD ไม่ใช่เพียงแค่ชื่อของเครื่องบินรบ แต่คือสัญลักษณ์แห่งศักดิ์ศรีพลังอำนาจและความพร้อมของประเทศไทยในการเผชิญหน้าทุกภัยคุกคามจากภายนอก และนี่คืออีกหนึ่งก้าวย่างสำคัญของกองทัพไทย ที่จะจารึกในหน้าประวัติศาสตร์การทหารของชาติ พร้อมจะก้าวไปสู่อนาคตด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย และความมั่นใจในศักยภาพของคนไทยทุกคน